เฮ้ยทำอะไร
โอ้กำลัง เรียนตัดต่อจาก TikTok อ่ะ
โอ้อยากจะทำ TikTok เป็น
อยากจะทำ TikTok เป็น
อยากจะทำให้ภาพมันสวยให้คนสนใจใช่ไหม
ใช่
ผมจะพาไปเรียนกับครูนะ
เรียนกับครูจินะ
เออ
เฮ้ยเรียนเสียตังค์หรือเปล่า
เสียไหมเสียตามมาตามมา หลายคนบอกว่ายาก ในการตัดต่อลง TikTok ทำอย่างไร TikTok เราจะปังปัง เรียนง่ายๆเข้าใจเร็วๆ ตามเข้ามาผมจะพาไปพบกับ คนเก่ง
วิธีการปฏิบัติก่อนปฏิบัติง่ายก็คือก่อนก่อนคือคิดเตรียมตัวครับขณะก็คือลงมือการถ่ายทำแล้วก็อันสุดท้ายก็คือการตัดต่อครับคิดก็คือการเตรียมการว่าเราจะไปถ่ายอะไร ถ้าเรารู้ว่าเราจะไปถ่ายอะไรอุปกรณ์ก็ต้องเตรียมไปให้พร้อมครับ ถ่ายเวลาถ่ายก็ลงมือถ่ายธรรมดานะครับแต่วิธีการถ่ายก็ต้องเอ่อให้มัน มีมุมภาพที่สวยงามและถูกต้อง ส่วนการตัดต่อก็เอาภาพที่เราถ่ายมานะครับตัดต่อให้มันได้รสชาติตรงตามที่เราต้องการแค่นั้นเองครับ หนึ่งนะจะถ่ายวิดีโอคุณต้องมีกล้องครับสองครับถ้าคุณอยากได้เสียงที่ดีก็ต้องมีไมค์สามครับอยากได้ภาพที่สวยก็ต้องมีไฟและที่ที่สำคัญนะอยากให้มันนิ่งต้องมีขา
ไม่ใช่ Yes
ไล่เรียงเรื่องราวให้ครบถ้วนก็ต้องมีเครื่องตัดต่อโปรแกรมที่ตัดต่อที่แนะนำตอนนี้ก็ CapCut นั่นแหละครับ และที่สำคัญเมื่อคุณตัดต่อเสร็จแล้วคุณก็ต้องรู้ว่าคุณจะเอาไปเผยแพร่ที่ไหนเพราะมันเกี่ยวข้องกับการวางขนาดภาพถ้าคุณอยากจะส่งต่อใน Facebook ก็อาจจะเป็นแนวตั้งแต่ถ้า YouTube คุณต้องเป็นแนวนอนถึงจะเหมาะสมนั่นแหละครับวิธีการคิดลงมือทำและตัดต่อ วิธีการทำคอนเทนต์นะครับก็เหมือนกันครับก็คือหนึ่งคุณต้องคิดก่อนว่าคอนเทนต์เนี้ยจะทำไปเพื่ออะไรสองครับเมื่อคุณได้ชิ้นงานออกมาแล้วนะครับคุณเอามาตัดต่อเนี่ยคุณก็ต้องใช้ sound ให้มันได้อารมณ์กับคอนเทนต์นั้นนะครับสีการย้อมสีก็มีส่วนเกี่ยวข้องและที่สำคัญนะไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงประกอบนะครับหรือว่าตัวหนังสือหรือว่ากิมมิคที่มันโผล่ขึ้นมาก็ต้องเหมาะสมกับคลิปที่เรากำลังจะทำอยู่นะครับแค่นี้ปังแน่นอนนะครับปังปุริเย่
เป็นไงบ้างครูบัตรเรียนมาแล้ว
โอ้สุดยอดใช้ง่าย ทำได้แล้ว
เข้าใจง่ายไหม
เข้าใจง่ายสอนดีมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ